นี่ครับขับรถผ่าน
ใช่ค่ะ
จะพูดทางให้ชัดแจ๋ว
มาเจอร้านกาแฟชาเมืองนังเอ้ยชานเมืองนังคอฟฟี่นะอยู่ตรงหลักกิโล3ใช่ไหมครับ
ชานเมืองนังคอฟฟี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางเข้าอำเภอปากพนังจากถนนชายทะเลหัวถนนชายทะเล โอ้คนขายชื่อคุณพี่อะไรครับเนี่ย
ปาล์มค่ะ
พี่ปาล์ม
ค่ะ
โอ้นี่ครับเดี๋ยวดูเมนูหน่อยเมนูเขาน่ากินหลายอย่างร้านสวยงามชานเมืองนังคอฟฟี่ เมนูก็ตามนี้เลยนะพี่ที่ติดชาเขียวชาเย็น ชาดำเย็น โอยัวเนสกาแฟ อันนี้ยังกี่ประมาณกี่แก้วครับชง
ค่ะ
บอกกว่าจะถึงคิวนานไหม
แก้วเดียว
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมสั่งเป็น โอวัลตินแล้วกันนะ
ค่ะ
โอเคครับถ่ายบรรยากาศตอนชงหน่อย ขายทุกวันไหมครับพี่
ทุกวัน
อ๋อตั้งแต่เช้าเลย ถึงตอนเย็นๆได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ ประมาณ5 โมงเย็นนี่ยังขายอยู่ไหม
5 โมงไม่ขายแล้วค่ะ
ประมาณสักบ่าย 4แล้วกันนะอย่าให้เกินนั้น ตอนเช้านี่คือเช้านี่7 โมงเลยไหม
7 โมง
ประมาณ7 โมงเช้านะ อ๋อมีพวกขนมด้วยนะ นี่ครับถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้น20ค่ะ
โอ้ได้เยอะอยู่ ถุงใหญ่
ขนมอยู่บนโต๊ะนั้น
โอ้ตรงนี้อีก อันนั้นแค่ตัวอย่างเนาะเมื่อกี้ โอ้แซนด์วิชอะไรก็มี ขนมเปี๊ยะก็มี
ภาษาบ้านๆก็คือขนมโลงอะค่ะ
อ๋อครับ
ขนมโลง
นี่ครับน่ากิน บรรยากาศดี ให้ดูบรรยากาศด้านหน้าร้าน นี่ครับชานเมืองนังคอฟฟี่ โอ้เป็นถุงใหญ่นี่ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
20ค่ะ
โอ้ได้เยอะนะ ถุงใหญ่กิน2 คนได้ นี่ครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนี่ครับ
ค่ะพี่ค่ะ
ครับนี่ตอนเช้าๆน่ามานั่งกินกับแซนด์วิชนะกาแฟมีที่นั่งอะไรสบาย อันนี้ไปเรียนตามหรือว่าฝึกด้วยตัวเองครับเนี่ย
ปลูกด้วยตัวเองค่ะขายอยู่กับแม่มาตอนเด็กขาย
อ๋อครับ อ๋อแม่เคยขายมาก่อน โอ้กาต้มน้ำสวยดีครับ
เอาสีก่อนนะ
นี่ ถ้าใคร หิวบางทีก็มีขนมกินกับกาแฟชาเย็นอะไรได้ขายขนม น่ากินหลายอย่าง ขนมนี่มีตั้งแต่10 บาทใช่ไหมพี่
5 บาทค่ะ
โอ้5 บาทก็มี หลายราคาแล้วแต่ขนาด แซนด์วิชอะไรเท่าไหร่ครับ
5 บาทค่ะ
แซนด์วิชนี่
ค่ะ
โอ้5 บาทนะแซนด์วิช ปกติพี่ก็ชอบดื่มชากาแฟด้วยอยู่แล้วนะ
ใช่
ก็เลยขายได้เลย
กาแฟ
กินวันละกี่แก้วเนี่ยเจ้าของร้าน อ๋อเจ้าของร้านดื่มเองวันละกี่แก้วครับเนี่ยอ๋อเหมือนกันของผมถ้าไม่ได้ดื่มนี่ปวดหัว
กาแฟดำ แต่ว่าพี่กินกาแฟดำ
อ๋อ มันไม่มีน้ำตาลด้วยนะกาแฟดำ สำหรับคนที่ ไม่อยากอ้วน ว่าร้านพี่มันดูสวยเรียบง่ายดีดูไม่รก อ๋อนี่ครับดูสะอาดสวย
นี่ซื้อเองค่ะร้าน
ร้านทำเองออกแบบเอง นี่เป็นโอวัลติน เดี๋ยวลองนั่งชิมดู
ค่ะ
แก้วนี้20 บาทใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับ ได้มาแล้วครับโอวัลติน
อ๋อมาเรียนเดียว
ครับตอนนี้ก็ได้โอวัลตินมาแล้วครับ ชิมดูที่นั่งบรรยากาศดี
มีด้วยเหรอ มาจากลูกค้าเหรอ
รสชาติใช้ได้พี่โอวัลติน
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับบรรยากาศที่ร้าน ด้านหน้า พี่เจ้าของร้านจะเล่นพี่อะไรนะ
ตามค่ะ
อ๋อพี่ปาล์ม นี่ก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้เจ้าของร้านฝากร้านหน่อยร้านเปิดขายทุกวันใช่ไหมพี่
เปิดขายทุกวันค่ะ
ตรงทำเลอยู่ตรงไหน
หลักกิโล3ค่ะทางไปชายทะเลค่ะ
ทางไปชายทะเลฝั่งขาเข้าปากพนังนะอยู่ฝั่ง
ใช่ค่ะ
ก็มาอุดหนุนร้านพี่ปาล์มได้เปิดตั้งแต่เช้า
ค่ะ7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นค่ะ
ประมาณ 4 โมงเย็นโอเคครับรสชาติอร่อยดีครับ